วันนี้ก็สาธิตการห่มคลุมของพระภิกษุนะครับ เริ่มจากการห่มสบงให้ถูกต้องเป็นปริมณฑล คือห่มอยู่ครึ่งหน้าแข้ง อยู่ครึ่งหน้าแข้ง เสมอหน้าเสมอหลัง เพื่อให้การห่มคลุมออกมาสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะคลี่ผ้า จีวรที่เตรียมไว้สำหรับห่มคลุม ให้ปลายมุมชนมุม มุมชนมุม ให้มุมชนมุม หลังจากนั้นเราก็จะยกผ้าขึ้น ทั้งจากให้ผ้าเนี่ยลอยจากพื้นไม่ให้ละพื้น สิ่งที่จะทำก็คือจะพันเกลียว เริ่มพันเกลียวนะจิกปลายด้านบนเล็กๆจิก แล้วก็หมุนไปหมุนขวาเข้าข้างด้านใน ให้ลำเกลียวนี่ค่อยๆหมุนเข้านะตลอดแนว ตอนนี้เรากำลังจะทำลำเกลียวตรงนี้ ให้เกิดขึ้นเป็นเกลียวทั้งตลอดเส้นเลยแต่ต้องแบ่งเป็นช่วงบนช่วงกลางช่วงล่าง พันทีเดียวไม่ได้ต้องพันแบ่งเป็นสามระยะ ตอนนี้เอาข้างบนก่อน พันจนกระทั่งให้แน่นเนี่ยมาถึงประมาณแนวตะเข็บแล้วก็พักไว้ก่อน ใช้มือซ้ายจับพักไว้ หลังจากนั้นมือขวา รูดผ้าออก ตำแหน่งสุดมือ ให้ผ้าออกมาจนสุดขอบเลย เพื่อเริ่มพันใหม่ตรงแนวกลาง พันไปเรื่อยๆ การพันเนี่ยมีการดึงสอง ตำแหน่งก็คือ ดึงออกด้าน จากลำตัวแล้วดึงด้านบนลงมาด้วยสองแนว ทั้งแนวนี้แนวนี้ลงมา ผ้าก็จะแน่น เพื่อให้ลำผ้าเนี่ยมีการพันและสวยงามแน่น ไม่หลุดง่าย เทคนิคการดึง ก็พันไปเรื่อยๆ กระตุกเบาๆไปเรื่อยๆ พันไปกระตุกไปพันไปกระตุกไปเบาๆนะ จนกระทั่งผ้าเนี่ยมาอยู่แนบลำตัว หลังจากนั้นเราก็จะพักผ้าเอาไว้ใต้รักแร้ มือซ้ายก็วางลงมา มือขวา รูดผ้าตรงปลายผ้า ตอนนี้เราจะเริ่มพันจากปลายผ้า ตอนนี้เราได้แนวบนแนวกลางแล้ว แนวล่างเรากำลังจะเริ่มพันใหม่ จับขอบปลายผ้า คลี่ออกมาให้สุด หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพันใหม่ การทำเช่นนี้จะทำให้เกลียวนั้นสวยงามแล้วแน่น ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ย ผ้าก็จะหลุดได้ง่ายนะ เพราะว่าอาศัยการที่ผ้าใช้ความฝืดล็อกตัวเอง ไม่มีกระดุม ไม่มีตีนตุ๊กแก แต่ผ้าจะอยู่ได้ด้วยการ ใช้ความฝืดของผ้าเองในการที่จะล็อกตำแหน่งนะฮะ ตอนนี้กำลังจัดแนวผ้าให้เรียบร้อย เพื่อให้เกลียวของผ้านี้ออกมา เป็นลำสวยงามเรียบร้อยไม่ขดไม่ย่นตรงไหน จัดแนวปลาย แล้วก็เริ่มม้วน แนวปลาย ม้วนไปรีดไปม้วนไปรีดไปรีดลงมา เพื่อให้ลำนั้นสวยงาม เป็นเกลียวที่สวยงาม หลังจากนั้น พอได้แนวตลอดแนวแล้วตอนนี้เราได้เกลียวตลอดแนวแล้ว เราก็พันต่อตรงบริเวณใต้รักแร้ ให้ เกลียวผ้านั้น พันไปเรื่อยจนชิด รักแร้ หลังจากนั้นวางผ้าลงฝากไว้ มือขวา สอด เข้าไปในลำตัว เพื่อจะ ยก จีวรยังออกมา โดยการส่ายมือเพื่อไม่ให้สบงติดมาด้วยและมือซ้าย ก็จับผ้าล็อกเอาไว้จับเกลียวล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้ ผ้านั้นหลุด แล้วก็ส่ายไปนะเพื่อไม่ให้ สบงลอยออกมา เราจะเอามือออกมาตรงนี้ เมื่อได้มือออกมาแล้ว ก็จะใช้ มือขวานั้น ในการที่จะ ห่มผ้าต่อไป ก็จัดต่อ มันจะคลายเล็กน้อยเราก็เริ่มจัด โดยเฉพาะใต้รักแร้ ก็หมุนพันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เกลียวเนี่ย แนบชิดติดใต้รักแร้ บริเวณหน้าอกก็จะเริ่มตึง นะผ้าจะถูกรวบ เข้าไปหมดไม่มีผ้ากองออก โดยเฉพาะแนวหน้าอก จะสังเกตว่า แนวเกลียวของผ้าเนี่ยขึ้นมาอยู่ใต้รักแร้แล้วตอนนี้ก็จัดผ้ารอบตัว ให้เรียบร้อย ดึงแนวเกลียวของผ้านี้มาไว้ข้างลำตัว แล้วก็ จัดมือขวาออกมา หลังจากนั้นเราก็จะจัดปลายอีกนิดนึงเพราะว่ามันคลายตัวไป ปลายบน จัดอีกนิดนึงเพื่อให้มันแนบจริงๆผ้ามันก็จะคลายตัวถ้าเราขยับตรงนี้ ผ้าจะต้องวางอยู่บนหัวไหล่นะแนบแขน เข้ามาหัวไหล่จัดตรงนี้ให้ตึง จัดตรงนี้ให้ตึงเรียบร้อยให้ตึง แล้วมันหัวไหล่ ผ้าตรงนี้ก็วางไว้ธรรมชาติไปก่อนไม่เป็นไร หลังจากนั้นมือซ้าย จับ ตรงเกลียวนี้ปล่อยเลยจับเฉพาะขอบตรงนี้ ส่วนมือขวา จับขอบผ้าอีกด้านหนึ่งเตรียมจะเอามาพาดล็อกไว้บนนี้ ขึ้นปุ๊บอย่างนี้ หลังจากนั้นก็จับมือซ้ายก็จับเกลียวผ้าไว้ มาจัด บริเวณที่ คอตรงนี้เป็นตำแหน่งสำคัญ จะต้องจัดให้เรียบร้อยสวยงามโดยการ สอดเอามือขวาสอดผ้าที่กองอยู่บนหน้าอกขึ้นมาบนหัวไหล่ตรงนี้สอดใต้นี้ขึ้นมา บนหัวไหล่ตรงนี้จัดให้ลงตัว เพื่อให้บริเวณคอเนี่ย มีความเป็นระเบียบสวยงาม ค่อยๆจัดไป โดยให้ผ้าเนี่ยล็อกมาด้านหลัง ตรงนี้ก็จะตึง ก็จัดผ้านิดนึง ห่มคลุมเนี่ยขั้นตอนจะเยอะนิดนึง สังเกตว่าด้านหลังเนี่ย จะเรียบร้อยแนบชิดลำตัว แล้วก็มือขวา จะอยู่ด้านใน นะ กรณีที่เดิน หรือว่าถ่ายรูปหรือว่าเดินเนี่ยก็จะ แนบแล้วก็ ตัวลำเกลียวเองจะ อยู่ด้านข้างขนานกับลำตัวไปเรื่อยๆตรงนี้จะอยู่ด้านข้างนี้ ตำแหน่งเกลียวก็จะอยู่ลักษณะนี้ เมื่อมันต้องการทำอะไรเราจะใช้มือ ขึ้นมามือขวามาก็ วักมือขวาขึ้นมา ก็อยู่ในท่าที่เตรียมพร้อมได้